สวัสดีครับ วันนี้ก็มาพบกับผมเช่นเคยนะครับผม กับแอดตี๋นำโชคพารวยนะครับผม วันนี้ก็จะพามารับชมแนวทางหวยลาวพัฒนานะครับผม ในงวดประจำวันที่ หก พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ก่อนจะไปรับชมรับฟัง ก็ฟังคำเตือนนะครับผมจากทางช่องคำเตือนทางช่องเป็นเพียงสื่อกลางนำเสนอแนวทางเพื่อความบันเทิง ทางช่องไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันทุกชนิด เด็กที่มีอายุต่ำกว่า สิบแปด ปี ควรได้รับคำแนะนำจากผู้ปกครองนะครับผม แอดมินก็จะสรุปผลนะของงวดประจำวันที่ สาม นะครับผมสำหรับวันที่ สาม แอดมินให้เด่นอยู่ที่ เจ็ด นะครับผมวิ่งรูด หนึ่ง กับ สี่ สำหรับเลขที่ออกนะครับผม ศูนย์ สาม เจ็ด เก้า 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 สำหรับ ศูนย์ สาม นะเป็นล่างนะครับผมชุด หก ตัว และก็ เจ็ด เก้า เป็นล่างชุด สี่ ตัวนะครับผม แล้วก็ เก้า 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 เป็นชุด สาม ตัวบนนะครับผม ออกแปลกมากนะครับผม ตองเก้านะครับผมสำหรับ สาม ตัวสำหรับแนวทางแอดมินให้อยู่ที่ เจ็ด เก้า นะครับในชุดกันนะครับผม ให้เด่น เจ็ด นะครับผม ก็แสดงความยินดีนะครับผมกับ เอฟ ซี พี่น้องที่มีความโชคดีนะครับผม ก็ไปต่อเลยนะครับผมสำหรับวันที่ หก ชอบก็ค่อยตามนะครับผมแนวทางมีเข้ามีหลุดนะครับผมสำหรับเลขเด่นในตารางจะมี ศูนย์ ห้า เก้า สี่ เจ็ด สาม แอดมินจะให้เด่นอยู่ที่ ศูนย์ วิ่งรูด เจ็ด กับ เก้า สำหรับ ศูนย์ นะครับผม ศูนย์ จะมี ศูนย์ สอง ศูนย์ สี่ ศูนย์ ห้า และก็ ศูนย์ แปดสำหรับ เจ็ด เจ็ด หนึ่ง เจ็ด สี่ เจ็ด ห้า แล้วก็เจ็ดหก สำหรับเก้านะผมเก้ามีเก้าหนึ่ง เก้าสาม เก้าสี่ และก็เก้าห้า สำหรับในชุดกันนะครับผม มีศูนย์หนึ่ง เจ็ดสอง และก็เก้าหก สำหรับเบิ้ลนะครับผมมีศูนย์ศูนย์ เจ็ดเจ็ด แล้วก็สี่สี่ สำหรับสามตัวนะครับผมแอดมินจะจับในตารางนะครับผมเป็นสี่ห้าสามเป็นชุดวิน มีหนึ่งศูนย์สอง แปดเจ็ดสี่ แปดศูนย์สี่ หกเก้าสี่ แล้วก็เก้าเจ็ดศูนย์ แอดมินจะสรุปให้ทีหนึ่งนะครับผมสำหรับแนวทางนะครับผม หวยลาวพัฒนาในงวดประจำวันที่หก พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด แอดมินให้เด่นอยู่ที่ศูนย์วิ่งรูดเจ็ดกับเก้านะครับผม ศูนย์จะมีศูนย์สอง ศูนย์สี่ ศูนย์ห้านะครับผม สำหรับเจ็ด มีเจ็ดสี่ เจ็ดหนึ่ง เจ็ดสี่ แล้วก็เจ็ดหก สำหรับเก้านะครับผมมีเก้าสาม เก้าสี่ เก้าหนึ่ง สำหรับในชุดกันมีศูนย์หนึ่งมีเจ็ดสองแล้วก็เก้าหกนะครับผม เบิ้ลเจ็ดเจ็ดสี่สี่ สำหรับสามตัวนะครับผมมีสี่ห้าสาม แปดเจ็ดสี่ แปดศูนย์สี่แล้วก็เก้าเจ็ดศูนย์นะครับผม เอฟ ซี พี่น้องที่เข้ามาแล้วนะครับผมก็อย่าลืมนะครับผมกด love กดไลค์ กดติดตาม ให้กับแอดตี๋นำโชคพารวยด้วยนะครับผม เพื่อจะได้เป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปนะครับผม สุดท้ายนี้ก็ขอ เอฟ ซี พี่น้องมีแต่ความโชคดี เฮงๆปังๆนะครับผม ดูแลสุขภาพด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ